วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาดินสุพรรณนะครับ ตอนนี้วัดนี้นะครับเป็นวัดไทยนะ แต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้มาเข้าห้องน้ำข้างหลัง อ้าวหันไปทางนู้น นี่ไง วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น เมื่อกี้เราก็มาทำบุญปิดทองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตรงนี้คือศาลานะครับที่ขึ้นไปปิดทองนะ
ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียน ตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง
ทางด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่กราบเกณฑ์นะครับวัดเขาดินเชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลย
ที่จุดธูปเทียน
ตามกำลังศรัทธานะครับ
ได้สิลูกเดี๋ยวเราไปหาไก่ข้างในกัน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนปิดทองบนวิหารนะครับตั้งไว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบนวิหารหลวงพระรามวาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้อง
ลูกบอกอยากหาไก่ นี่บรรยากาศอย่างนี้เลย เหมือนวัดทั่วๆไปเลยนะครับจะเสียงดังนิดนึงนะ
นั่งกราบไหว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบนหลวงพระรามวาจาสิทธิ์เชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลย
นี่เช่าชุดเป้าญี่ปุ่นใส่ชุดญี่ปุ่นเปล่า
ตามกำลังศรัทธาไม่กาเกณฑ์นะพี่น้องนั่งกราบไหว้
ราคาเริ่มต้นที่ 100 บาท มีตุ๊ก
นั่งกราบไหว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบน
ตาญี่ปุ่นมีแมวกวักได้ด้วยดินี่มาดูแมวกวัก
หลวงพระรามวาจาสิทธิ์เชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลย
นี่แมวกวัก แมวกวักชุดญี่ปุ่นเห็นไหม
เอาเชิญเลยครับพี่น้องที่มาทุกคนนะครับ
อ๋อ ชุดน่ารักไหม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้านะครับแผ่นทองปิดข้างบนวิหารหลวงพระรามวาจาสิทธิ์นั่งอยู่ได้นะครับเลขสวยๆที่วาง
นี่เลยมีชุดให้เลือกเยอะเลยนะฮะ นี่มีมุมถ่ายรูปด้วยอ่ะ เนี่ยเดินเข้าไปสิแม่ข้างใน
เอาเชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลย
เมื่อกี้เราทำบุญเรียบร้อยแล้ว
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับเชิญเลยครับนั่งกราบไหว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบนหลวงพระราม
มีของขายข้างหน้านะ โอ้ดังพอสมควร น่าจะเป็นมัคคทายกหรือเป็นหลวงพ่อก็ไม่รู้นะเสียงตอนนี้
วาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้องเชิญเลยครับ
มาเนคิเนโกะแลนด์ ดูนี่แต่งชุดน่ารักมากเลย
เชิญเลยครับเชิญเลย
ฮะ ไม่เอา
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง
แม่เบลก็ชุดญี่ปุ่นแล้วเนี่ยน่ารักเลย ไปดูข้างในกัน
นั่งไว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบน หลวงพระรามวาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้องเชิญเลยครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับ
โอ้ตรงนี้เป็น ไอ้ไข่ แมวเหมียวแมวเหมียว
ไม่กาเกณฑ์เชิญเลยพี่น้อง
โยโคโซะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
วัดเขาดิน
เชิญเลยครับเชิญเลย
โห
ดึงได้เลยครับพี่น้องดึงได้เลยครับ
ขึ้นไหวเปล่ามา
ดึงได้เลย บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ร้อนเหรออยากขึ้นรถ
ตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง
เด็กจะขึ้นรถแล้วเหรอร้อนเหรอลูกอ่ะก่อนขึ้นไปเราดื่มน้ำเพิ่มความสดชื่นกันนิดนึงอ่ะดู
I believe I can fly.
อ้าวไม่ขึ้นอ่ะไม่โดนอ่ะสิอ้าว สดชื่น พร้อมหรือยัง ขึ้นไปข้างบนไหมข้างบนเราจะเดินขึ้นไปก็ได้ หรือว่าจะนั่งรถขึ้นไปก็ได้นะครับ เมื่อกี้มีรถรับส่งด้วยนะ รถรับส่งฟรีนะครับ
เชิญครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับพี่น้ององค์ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านเช่า
ป้าเดี๋ยวพ่ออุ้มเด็กขึ้นไปเลย พ่อสบายมาก
เอาไป บูชาให้ค้าขายร่ำรวยก็
มีรถรับส่งเดี๋ยวพ่อจะพาเดินขึ้นไป
อยู่ทางด้านหน้านะครับจะเช่าชุดญี่ปุ่นชุดกิโมโน
โอเค ไปบูชาพระพุทธปัจเจกโพธิสัตว์
ใส่ชุดญี่ปุ่นขึ้นไปถ่ายรูปบนยอดเขา
สิทธิ์บนยอดเขา
ติดต่อเจ้าของร้านเขาได้นะครับ
ปัจเจกโพ ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานี่
แล้วก็ยังมีค่าถ่าย
เฮ้ยมียักษ์ด้วยอ่ะ เขามีระฆังให้ตีด้วยนะพี่เบลตีระฆังเลยลูก อ่ะตีระฆังเป้งเป้ง <laughs> ตีกันตลอดทางเลยเป้งเป้ง นั่นนั่น ว้าว เป้ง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  น่ารักอ่ะ เออ <laughs> เสียงดังจังเลย เราบอกไม่ชอบเสียงดัง
ถ้าหลุดลงมาโดนหัวทำไง
โอ้ เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าหลุดมาโดนหัวทำไง ไม่หลุดนะแข็งแรง ดูดิ ว้าว ถึงแล้ว ข้างบนมีกูริโกะด้วย <laughs> กูริโกะป๊อกกี้ <laughs> ไม่เหนื่อยเลย เหนื่อยไหม
นั่งดีๆเก่งมากเลยค่ะลูก
โอ้ ข้างในเป็นพื้นหินอ่อนนะ เอาใช้เวลาเดินแล้ว
เอาสาธุชนวันนี้เป็นวันดีนะคะใครจะร่วมสร้างห้องน้ำปลดทุกโศกโรคภัยมาด้านนี้เลยค่ะ
เอาแมวเหมียว เอาบริจาคให้แมวเหมียวหน่อยเร็ว บริจาคให้แมวเหมียวหน่อย
ถ้า100 บาทจะได้หลวงพ่อเสือดำหนึ่งองค์ลูกนะหรือร่วมสร้างก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ
อ้าวบริจาคให้แมวเหมียว สาธุด้วย
เชิญเลยลูก ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยค่ะ
สาธุ เฮ้ นี่
อันนี้ร่วมสร้างนะลูกนะ ร่วมสร้าง100
อะไรนะ
บาท
น้ำแดงอยู่ที่แม่
จะได้ หลวงพ่อเสือดำหนึ่งองค์ค่ะโชคดีมีชัย
ขอเป็นวัตถุมงคลนะเนี่ยดูดิแมวเหมียวน่ารัก
ร่วมสร้างห้องน้ำ 100 บาทนะคะ
สนใจไหมเร็ว้พ่อนี้น่ารักค่ะ
โอ
เชิญเลยค่ะ
อันไหน
สาธุชนคนรวยค่ะ
399นะ แมวเหมียวเรียกทรัพย์
รวยทุกคนค่ะ รวยมากรวยน้อย
เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าเลย
ยายไม่รู้นะคะ
แต่ก่อนจะเรียกก็คือ
แต่รวยทุกคนค่ะ
จ่ายก่อน
รวยบุญ
สาวออกกระเป๋าก่อน
<laughs> ใช่
รวยกุศล
ว้าวนี่หลวงพ่อ
รวยทรัพย์สินเงินทองเอามาอีก100 บาทเลย เดี๋ยวได้หลวงพ่อเสือดำอีกหนึ่งองค์อันนี้เลยลูกอันนี้สร้างห้องน้ำลูกเนาะขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูก
โอ้ เครื่องรางไหมเครื่องราง อ่ะตากพัดลมก่อนนี่มีพัดลมอยู่
อยู่กับลูกกับหลานมานานแสนนานให้ถูกหวยรวยทรัพย์กลับมาวัดเขาดินอีกลูกสร้างห้องน้ำสาธุ
เอามา ปึ๊บ นี่เขามีให้เขียนอะไรด้วยอ่ะดูดิ ตุ๊กตาดาวดูมา
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย
นี่เขาหมายให้เราเขียนอะไรวิธีการขอพร
ทุกเส้นทาง ทุกสถานที่
ให้เราระบายที่ตาเหรอ
สาธุค่ะ
ใช้ดินสอวาดตาข้างขวาเพียงหนึ่งข้าง และอธิษฐานเมื่อสมหวังกลับมาวาดรูปตาข้างซ้ายเอา อธิษฐานแล้ววาดรูปตาข้างขวา วาดรูปตาข้างขวาก่อน
อ้าวเชิญเลยค่ะสาธุชนคนใจบุญค่ะ
อธิษฐาน วนขวาปุ๊บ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 
จะร่วมสร้างห้องน้ำสัก100
โอเค
บาท
เราสมหวังแล้วมาด้านซ้ายอ่ะสมหวังแล้ว
จะได้ หลวงพ่อเสือดำหนึ่งองค์ค่ะ
<laughs> ไวมาก เสร็จแล้วเอาพอดีสอเก็บ
หรือว่าจะสร้าง
โอ้โห
ชุดใหญ่ค่ะ
สาธ
สาธุอันนี้จะรวยุเร็วเพราะว่า มี
นี่มีหลวงปู่
สาธุค่ะ
วัดดังๆต่างๆนะหลวงพ่อปาน
ขอให้อยู่กับลูกกับหลาน กับครอบครัวไปนานแสนนานนะหลวงพ่อนะร่วมสร้างห้องน้ำอีก100
วัดดมโค นี่ไง
บาทค่ะหลวงพ่อค่ะ
เขามีอุปกรณ์พวกถ้วยชามของญี่ปุ่นด้วยนะ
จะปิดทองไหมคะเราลูกตะ ลูกปิดไหมหลวงพ่อ
เฮ้ย
ถ้าปิดก็ไปด้านนี้เลย
สวย สวยงาม เป็นชุดเบญจรงค์นะ ทำบุญใส่บาตรประจำวันเกิด หยอดได้ทุกองค์เลย
ดูตรงนั้นต่อหน่อยดิ
เฮ้ย ตรงนี้มีที่เล่นหมากรุกอ่ะ ตรงนั้นคืออะไร มีปลาเหรอ อ๋อ มีข้างนอกใช่ไหม แต่ประตูนี้ปิดอยู่นะ มีปลาไง ของญี่ปุ่นเขาต้องมีปลาห้อยอย่างนั้นใช่ไหม เออ
เชิญเลยค่ะผู้ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ
เฮ้ย ข้างๆมีแมวเหมียวตัวใหญ่
มาจากประเทศไหนคะสวยๆอย่างนั้นเลยค่ะ
เอ้ ย แมวเหมียวตัวเบ้อเริ่มเลยเขากวักทางนู้นนะกวักรถให้คนเข้าวัดอ่ะ
อย่าลืมสร้างห้องน้ำนะคะ จะปิดทองนะคะ นี่ค่ะ นี่เอา
น่ารักไหม
รับทองด้านนี้ไปนะคะ
น่ารักมากเลยไปดูตุ๊กตาไล่ฝนไหม
จะรับทอง จะรับทองมาไหมคะ
นู่นตุ๊กตาไล่ฝนอยู่ตรงนู้น
ค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปแขวนตุ๊กตาไล่ฝนกัน
สาธุค่ะ
ตรงนู้น
สาธุค่ะ เศรษฐีใจบุญนายทุนคนรวยจะร่วมสร้างห้องน้ำตั้ง 100 บาทไหมคะ
โอ้โห สุดยอดเลย
จะได้หลวงพ่อเสือดำ1 องค์ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
พาไปทำบุญสร้างห้องน้ำหน่อยปะ
20 บาทก็ไม่เป็นไรค่ะ
ได้หลวงพ่อเสือดำด้วย ไปทำบุญสร้างห้องน้ำหน่อยลูกปะ
เป็นทั้งสะพานบุญค่ะ สาธุค่ะลูกทำบุญอะไรดีคะลูก
<laughs> สาธุ ทำบุญสร้างห้องน้ำครับ
สาธุค่ะลูก
สร้างห้องน้ำ
สาธุ ขอให้รวยเป็นแมลงผึ้งเลยนะลูกนะ
ครับ
สร้างห้องน้ำ
สร้างห้องน้ำ
อีก100 บาทนะลูกนะ
100 บาท
ขอให้อยู่กับลูกกับหลานไปนานแสนนานนะลูกนะ
สาธุสาธุ ให้คุณยาย
อนังวิสาขาอนุอนังวิสาขาเอาใส่
ส่งให้คุณยาย
ส่งนะลูกนะ
สาธุ
สาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะสาธุค่ะลูกนะ
สาธุ สาธุ
สาธุค่ะสาธุ
รับวัตถุมงคล
สาธุค่ะลูกนะ
สาธุขอบคุณนะครับ
ถือให้ดีลูกค่ะ
นะ ขอบคุณครับ
รวยแล้วขอให้รวยอีกนะลูกนะ
รวยแล้วรวยอีกขึ้นไป
ขอให้อยู่กับลูกครอบครัวไปนานแสนนานเลยลูกรวยแล้วขอให้รวยอีกค่ะลูกสาธุค่ะลูก
สาธุ สาธุขอบคุณครับ
มาจากไหนคะลูก
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพนะลูกนะ
ครับ
ให้เดินทางโชคดีค่ะ
สาธุครับ
ทุกค่ะลูกชายหล่อหญิงงามค่ะ
สนุกแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับที่นี่
มาจาก กรุงเทพมหานครร่วมสร้างห้องน้ำค่ะ
ว้าว
สาธุชนใจดี
เย้
เศรษฐีใจบุญนายทุนคนรวยค่ะ
ว้าว
ร่วมสร้างห้องน้ำค่ะดูลูกหยก299แผ่นหน้ารถลูก
อุ้ยเมืองญี่ปุ่น โอ้โห
ค่ะนี่หยก
สวยไหม
นะลูกนะ
สวยจังเลยเมืองญี่ปุ่น
ที่สร้างห้องน้ำเนี่ยคุณหนูดูสิคะเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วห้องน้ำนะอยู่ด้านหน้านะลูกยังสร้างไม่เสร็จนี่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวห้องน้ำก็จะสวยงาม ว้าวอุ้ยซากุระ
สาธุชนผู้มีบุญค่ะ
ซากุระ ซากุระ
สร้างห้องน้ำวัดเขาดินไม่พอใช้
ซากุระ <laughs> น่ารักจังเลย ตุ๊กตาดารุมา โอ้ยน่ารักจังเลย ชอบไหม ว้าวมีพระพุทธรูปด้วย
เอนี่แล้วเจ๋งเลยนะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ
ใช่ที่นี่
ว้าว ข้างบนมีร้านค้าด้วยนะ ดูสิ ว้าวเห็นไหมตรงนี้เย็น นี่เดินอยากได้ขนมไหมลูก ของฝากลองดูนี่มีอยากกินอะไรไหม
ก็นี่ไงน้ำแดงเอาไปซื้อ
เอาน้ำแดงนะไปซื้อน้ำแดงใหม่ปะ
น้ำแดงใหม่ไหม
ไปซื้อน้ำแดงข้างในกัน โอ้ คาเฟ่แบบญี่ปุ่นแบบเข้าไปข้างในแอร์เย็น อ๋อ มีที่นั่งแบบญี่ปุ่นด้วยอ่ะ โอ้อ้าวเข้ามั่งเข้ามั่งขอเข้าหน่อยครับ โอ้โหที่นั่งสุดยอดเลย มีสาวญี่ปุ่นด้วยเนี่ย โอ้เอาอะไรดีลูก เอาน้ำแดงใช่ไหม ร้อนแล้วน้ำแดงสัก คนละแก้วเอานั่งรอเลยลูกนั่งตรงนี้นะ สบายสบายเลย ว้าวเขายังชั่ว ข้างนอกร้อนๆก็เข้ามาในคาเฟ่ก็มีแอร์เย็นสบาย เดี๋ยวรอน้ำแดงโซดาของเราก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง อ๋อสามสิ
ตรงนั้นไม่เห็นมียี่พิงเลย
โอ้เรามาที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับยังไม่เคยมานะ สนุกมากเลย มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะถ้าใครชอบถ่ายรูปก็ เช่าชุดได้เริ่มต้นที่100 บาท
จ๋าเคยมาหรือไม่เคยอ่ะ
ใช่ ไม่เคยหนูก็ไม่เคยพ่อก็ไม่เคยมา นี่เลยชื่อวัดอะไรนะที่นี่
แล้วแม่เบลอะ
แม่เบลก็ไม่เคยมา <laughs> มาครั้งแรก แม่ก็ไม่เคยมาแต่ย่า
ย่าเขาก็เคยมา
ไม่เคยเหมือนกันย่าบอกเคยมาแล้ววัดเขาดิน จะเคยมาได้ไงคนละที่กันแต่อาจจะอาม่าอาจจะเคยมาก็ได้นะเราอาจจะไปเที่ยวทั่วเลยอะ ร้อนก็เข้ามาคาเฟ่ก่อนใครขี้เกียจเดินขึ้นมาก็รอรถมีรถรับส่งนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน เราก็จะน่าจะมีรถรับส่งจากข้างบนลงไปข้างล่างด้วย <laughs> ถ้าใครร้อนก็มาช่วงเช้าๆก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอินทำบุญแล้วก็ไปเที่ยวต่อก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่เที่ยวตอนเย็นก็ได้นะที่นี่น่าจะเปิดถึงประมาณ5 โมง6 โมงเลย ก็เข้ามาตอนเย็นก็ได้ก็สบายๆถ่ายรูปเพลินๆกรุบกริบกรุบกริบ นี่ไง จุดชมวิว ว้าว เย็นสบาย อยู่ข้างบนไงเหมือนบนเขาอะบนเขาก็จะมีลมพัดตลอด
ว่าอยู่ศาลาด้านล่างนะครับที่เก้าอี้แดงๆด้านล่าง และจะนำเงินทองขึ้นติดหลวงพ่อลำบน
เยี่ยมสดชื่น
หลวงพ่อลำหลวงพ่อประจำหลวง
เออฝาก
โอ้แม่ได้ของฝากด้วยเหรอ
ใช่ให้ลุงนัน
โหขนม
เขาบอกว่าอันนี้มัน
เออน่าอร่อยนะ
เป็นไข่หวานมัน
เออดีแล้วดีแล้วชาเชอ
ใช่สอง
โอ้โหได้ทั้งของฝากด้วยล่ะ
ห้า
ครบครบครบข้างหลัง <laughs> ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก <laughs> หน้ากากลิงเจี๊ยกเจี๊ยก นั่งตัดผมไหม นั่งตัดผมหน่อย <laughs> นั่งตัดผมที่ร้านตัดผมหน่อย <laughs> ฮะ อุ้ยนิ้วหลุด เด็กโชว์มายากลนิ้วหลุดเอ้ย
นิ้วหายเล่นมายากลเฮ้ยเหลือสีนิ้ว พี่โมหายไปไหน ว้าวแอบอยู่นี่ไง
เย็นสบายนะเนี่ยเรามีพัดลมด้วย ไปทางนี้ต่อ
ไป let's go
Let's go let's go let's go นี่ไงรถอยู่ตรงนี้รถลงไปข้างล่าง โอ้ ด้านนี้ก็จะมี เสาโทริอิด้วยนะเดี๋ยวไปดู เสาโทริอิแบบญี่ปุ่น ว้าว โอ้โห ไหน ว่าเถอะอุ้มเถอะ ตรงนี้เป็น เจดีย์น่าจะกำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับยังเข้าไปไม่ได้
เบลเข้าห้องน้ำไหมลูกปวดฉี่ไหม
นี่จุดทำบุญโอ้มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ นี่เดี๋ยวรอรถลงไปหรอก ยังไงหลวงพ่อพระราชรัตนสุนทรนะครับ รถเมล์เหรอใช่เนี่ยป้ายรถเมล์ <laughs> น่ารักน่ารักมีแมวด้วยมีแมวสีอะไรบ้าง
สีครีม
สีครีม เฮ้ย สีฟ้า
สี
สีเทา
ก็สีชมพู
สีชมพู อ๋อสีอะไรอีก
สีม่วง
สีม่วง <laughs> สีม่วงมันสีแมวของเธอนี่เธอไปถ่ายรูปคู่กันไหม มาถ่ายรูปคู่กับแมวเหมียวสีม่วงหน่อยเร็ว สีโปรดเลยเอ้า พร้อมนะ3 4เย่ อ้าวพร้อมนะครับ3 4เย่โอ้โห action โอ้โห action เอาแม่ถ่ายให้หน่อยถ่ายคู่กับลูกหน่อย
อ่า
ถ่ายคู่กันเราถ่ายคู่กันเรามาด้วยกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องระวังด้วยนะเอาแล้ว
เจ็บเลย
เอาแล้ว แนวตั้งไหมแนวตั้งไหม
เจ็บเจ็บ แต่ว่ามันเจ็บอะ หลบบันได ลงด้วย
ว้าวรถขึ้นมาแล้วนี่แหละ มีรถรับส่งนะฟรีนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถลงไป นู่นรถไปส่งตรงนู้น <laughs> ไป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  ไปเดี๋ยวรอพี่ขอลงมาก่อนลูก สบายมากเลยที่นี่ ไปแล้วนะ